นี้
เลื่อนมาฝั่งนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพิ่งไปรับNammoNมานะคะNammoNเออแล้วNammoNหิวน้ำ วันนี้เราจะมาจิ้มกัน อ่าดูNammoNลองสิไว้มันมองไม่เห็นนะตู้หยอดตู้หยอดเหรียญนะคะเซเว่น ตอนนี้เรามาที่ Global House กันนะคะจะมาซื้อของให้ตานิดหน่อย หยอดเหรียญเลยค่ะนี่NammoNเลือกน้ำไปแล้วนะเป็นน้ำอะไรอ่ะ
หนูก็ไม่รู้มันอ่านชื่อยาก
เดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันนะคะ
กดเลยไหม
กำลังดำเนินการว่าNammoNเอาน้ำอะไรมานะคะ
กดอันนี้เหรอ
อืม กรุณาหยิบสินค้าของท่าน
นี่ไงมันกำลังเอาลงมาให้หนู
ข้างล่างสุด มาแล้วล่วงไปแล้วนะคะ หยิบมาเลย ล้วงไป
ล้วงยังไงล่ะ เอาขึ้นเหรอ
อืม อ่า โอเคหยิบออกมาแล้ว มันชื่ออะไรนะไหนขอดูหน่อย
ไม่รู้
<laughs> ซันจูไหม
นี่ไง
ชื่ออะไรนะ ซันจูเหรอ
ตันซันซูดา
ตานซัน
ตันซันซูโซดา
เออตานซันซูโซดาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ได้มาแล้ว เป็นไง โซดาคำว่าโซดามันต้องเป็นกลิ่นโซดาแน่นอน
ดมหอมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแมสลงกัน หอมไหม
หอมกลิ่นโยเกิร์ต
หอมกลิ่นโยเกิร์ต โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ไหมก็โอเคเนาะกลิ่นโยเกิร์ตแล้วก็โซดา
เดี๋ยวหนูก็เลย
<laughs> ไปค่ะไปซื้อของให้ตากันนะคะ
เต็มเลย
นี่นะคะ ของเต็มเลยใช่ไหม เราจะมาดูราวตากผ้าในห้องน้ำให้ตากันนะคะ
ไหนล่ะนี่ไงอันยาวๆมันไม่ใช่
ใช่ป่ะอันนี้ตากผ้าม่าน
นี่ไง
เออ อันนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆเยอะมาก ขอดูก่อนนะ
อ๋อนี่ไหมแม่
อืมก็สวยดีเดี๋ยวขอเดินดูก่อนเพราะมันเยอะมาก
แต่ว่าน้ำมันลื่น
อืม
โอ้พี่ยก
อันนี้เจอแล้วค่ะราวอันนี้เรามาดู ให้ตานะครับ แล้วก็ได้แล้วค่ะอันนี้
ตัวน้ำลายของใครตัวใคร ร้องเพลงไงแม่
เหรอได้ละ
ไม่อะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปติดที่ห้องน้ำที่บ้านกันนะคะ ได้แล้ว
ตอนว่าฉันยังอยู่ในดี เดี๋ยวถ่ายฉัน ฉันกำลังกำลังโคเวอร์
อ่า ใส่ตัว NammoN ลงไปได้เลยนะ
ไม่ได้ มันน้อยเกินหนูตัวใหญ่กว่านี้
อืม
นี่อันนี้ยังมา
<laughs> ไม่เอา
นี่ไหมใหญ่เกินตามที่แม่อยากได้
เออเนี่ยพอประมาณ แบบเนี้ย
ให้มาส้วมเอาไว้ในโถส้วมเลย
อืม อืมเนี่ยสวยสวยแบบนี้
แม่ดูทรงช่าง
ช่องอะไรอะ
ช่างช่างยนต์
ช่างยนต์ เออ อืม
รีบเลือกสิ
เจ๋งนะ
นี่สีนี้ไม่มีเด็กแม่อยากตายไหม
ไม่
ตูม
วินู่นนะนู่นนะมุมนะมุมอ่ะ
เนี่ย
เออ <laughs> เล็กจัดไหม ไม่ใช่มันเล็กเกิน ฝั่งนู้นมีไหม
รีบเลือกเถอะฉันหิวข้าวแล้วนะ
หิวข้าวแล้วเหรอ
แม่หนูจะเสกให้แม่กลายเป็นกบ จะเสกให้แม่กลายเป็นกบ
ได้แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว
ใช่
อือหือโอเค ไป เย่เย่เพื่อนๆเราได้ขนมกันแล้วนะคะกับข้าว NammoN วันนี้ได้อะไรมาบ้างไหนขอโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย
อันนี้ของน้ำเหลืองกับของหนู
อ๋อเป็นหมี่ผัดแล้วก็มักกะโรนีใช่ไหม อืม
อันนี้ของตา
อันนี้ของตา อ่ะ อ่าต้มอะไรอ่ะซุปเปอร์
ไม่รู้คืออะไร
ต้มแซ่บต้มแซ่บหมู
ฮอทดอกนี้มันคือฮอทดอก เพราะว่าหนูชอบกินฮอทดอก
ไหนขอดูดิโชว์ไม่ไม่เอาหยิบขึ้นมาเออนั่นแหละ โอ้โห เต็มคาราเบลโอ้หยดแล้ว
หยดลงไปในนี้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ใหญ่จัดอะไหนกินให้ดูหน่อยหิวมากเลยเหรอ โอ้เลิกเรียนปุ๊บหิวปั๊บ อือหือ สุดๆนะคะ
เพราะว่าหนูเพิ่งเรียนมาละเสร็จเนี่ย แล้วก็ขึ้นขึ้นห้องกลับขึ้นห้อง ไปทำเวร
แล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็เดินลงมา <laughs> แล้วก็เดินลงมาจากตึกแล้วก็เดินมาหาป่าที่อบต
อืม ก็เลยเหนื่อยแล้วก็หิวเลย โอ้โห สุดยอด เยี่ยม นั่นแหละ โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะเอาหมี่ไปให้น้อง เนาะ หมี่สีชมพู
หนูก็จะแยกน้ำเหนือกิน
นะคะ แล้วหนูก็จะแย่งน้ำเหนือกินด้วย <laughs> โอเค วันนี้น้ำเหนือไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรากลับไปหาน้ำเหนือที่บ้านกันนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห กินอะไรอีกคะเนี่ย
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา อ๋อ
เพราะว่าหนูลืม
เมื่อกี้ลืม
ลืมบอก
ลืมบอก ไข่นกกระทา อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยหนูชอบกินไข่นกกระทา
อืม โอเค เพื่อนๆคะ NammoN ชอบกินไข่นกกระทานะคะ ถ้า <laughs> เจอ NammoN ที่ไหนเอาไข่นกกระทามาให้ NammoN ได้นะคะ <laughs> NammoN บอกว่าชอบกิน อืม
ไม่ต้อง เกรงใจ
<laughs> เกรงใจ แล้วอย่าลืมเอาไปให้น้องด้วยนะ โอเคไป
เหลือไว้ให้หนึ่งลูก
หนึ่งลูก <laughs> ถ้าให้หนึ่งลูกนี่ เสียงน้ำเหนือจะเป็นยังไง
โมโหแล้วก็กัดหนู
<laughs> นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ ตามนั้นเลยค่ะ